คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันใน EP ที่ 4 กับเลขลับวงในกองสลาก แอดวันชัย อาจารย์อาจ และเลขแจ็คพอต แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับอาจารย์อาจ เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะ ซึ่งงวดนี้มาในรูปแบบของใบเขียนมือ ในงวด 16 กุมภาพันธ์ อาจารย์ให้ 34 34 ก็เข้าเลขล่างเป็นตัวกลับนะ มาตามกันต่องวด 1 มีนาคม อาจารย์อาจให้ 2 ตัวเด่น มี 89 96 86 80 90 กับ 99 เน้น 89 กับ 96 นะคะ 86 กับ 89 ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้และแอดเบดพารวย สำหรับ 80 90 กับ 89 ก็ตรงกันเลยกับแอดกุ้งเต้นเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์อาจจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของแอดวันชัย ซึ่งงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะ แต่ก่อนหน้านั้นเขามีผลงานในงวด 17 มกราคม กับ 1 กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันต่องวด 1 มีนาคม แอดวันชัย ให้เลข 2 ตัว มี 88 85 89 กับ 86 ให้เด่น 8 เลข 89 ก็ตรงกับแอดกุ้งเต้น อาจารย์นอตตี้ และแอดเบดพารวย สำหรับ 86 ก็ตรงกับแอดเสรี แอดพัชมน แอดสุดปัง แอดกุ้งเต้น อาจารย์นอตตี้ และแอดเบดพารวย เลขของแอดวันชัยก็เป็นการคำนวณตามสูตรเลยนะ และหลายๆสำนักก็ใช้สูตรคล้ายๆกันนี้ มาดูกันว่าสูตรนี้จะกลับมาเข้าในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาต่อกันกับเลขของแอดแจ็คพอตเป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่แล้วก็ได้แคปแนวทางเอาไว้เหมือนกัน ซึ่งเขาให้เด่น 4 ฟัน 4 2 ตัวให้ฟัน 4 3 ปรากฏว่าก็เข้าตัวเด่นเลยนะ มาดูกันต่องวด 1 มีนาคม แอดแจ็คพอตให้ฟัน 1 2 ตัวให้ฟัน 1 0 2 ตัวเน้นมี 16 กับ 19 2 ตัวรองมี 05 กับ 08 3 ตัว 910 กับ 510 เลข 05 กับ 08 ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า และ 08 ยังตรงกับแอดกุ้งเต้นกับอาจารย์อัดด้วยนะ มาดูกันว่าแอดแจ็คพอตจะแจ็คพอตแตกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาปิดท้ายกันกับเลขลับวงในกองสลาก ซึ่งงวดที่แล้ว 16 กุมภาพันธ์ ก็เข้า 3 ตัวกลับ 935 สำหรับงวดนี้ใบแรกมาแล้วค่ะ 1 มีนาคม บนแท้ 100% 3 ตัวเม็ดเดียว 956 เผื่อตัดเล่น 2 ตัวจะได้ 95 96 กับ 56 นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าใบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้ไหม เพราะปกติจะมาวันหวยออก หรือไม่ก็มาก่อนออก 1-2 วัน งวดนี้มาไวแบบแปลกๆ และถ้าดูที่วันที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อน ถ้ามีข้อมูลยังไง แอดมินจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ